สวัสดีครับ ท่านที่อยู่ทางบ้านและท่านที่อยู่ที่ดาราคาเฟ่แล้วก็วิลล่าคาเฟ่เวลานี้กำลังรวมตลกทุกทั่วประเทศไทย มาประจำกันอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยครับ ในเวลานี้กำลังอัดวิดีโอกันก็รู้สึกว่าแขกเหรื่อมากันแน่นไปหมดเลยครับ ที่นั่งก็แทบไม่มี เวลานี้กำลังจัดโต๊ะกันเสริมกันแน่นขนาดไปหมด มาจากเพชรบุรีก็มี อ้าวสวัสดีพี่ตู <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอสัก500สิครับ นี่เมตตูโอ้ย อะไรจะมาให้กินเหล้าเหรอโอ้ยหมู ไม่ได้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 หาอีหมูได้ครับ ครับขอบคุณมาก พี่ตูเมตตาเต็มชำนาญก็มานั่งอยู่ด้วย แล้วก็ ป๋าชาญก็มา แล้วมาจากเพชรบุรีก็มี จากอังกีนันก็แล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้มานั่งกันเต็มไปหมดเลยครับ เอาละครับวันนี้ท่านจะพบกับตลกในชุด ซึ่งที่ว่าหารวมกันได้ยากครับนานๆจะรวมกันครั้งหนึ่ง ป๋าต๊อกอย่างนี้นะฮะ เด๋อดอกสะเดาอย่างนี้ แล้วก็ดูดอกกระโดนอย่างนี้ แล้วเด่นดอกประดู่โอ้โหมารวมกันชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ แล้วผมก็แทรกเข้ามาด้วยครับ วันนี้เขาจะแสดงเป็นชุดๆครับ ในชุด อะไรอะเดี๋ยว เวลานี้กำลังดังมากเลยโหดยกเมืองครับ โหดยกเมืองครับเต็มที่เลยครับ วันนี้ก็เต็มที่เลยวันนี้ดาราแสดงนักแสดงมากันครบบริบูรณ์แล้วครับวันนี้อัดตลกกันแทบทุกคณะมาประจำกันที่ดาราคาเฟ่และวิลล่าคาเฟ่ ท่านจะทานอาหารท่านจะมาสนุกสนาน ครั้งใดตรงมาที่แถวเพชรบุรีตัดใหม่วิลล่าคาเฟ่และดาราคาเฟ่ครับแน่นขนาดไปทุกคืนหากท่านจะมาต้องมาตั้งแต่หัวค่ำหน่อยหากมาดึกหน่อยก็อาจจะไม่มีโต๊ะนั่งครับต้องมาจองกันเมื่อท่านออกไปแล้วก็ต้องรอกันนะครับเพราะงั้นมาแต่หัวค่ำไม่ต้องมารอใครเลยครับวันนี้เสนอในท้องเรื่องโหดยกเมือง รับชมได้เลยครับ นางเอกสวยที่สุดในผีป่าช้าวัดเดียวกัน เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ อ้าวขนาดไม่ยังกลัวมึงอ่ะ <laughs> ขนาดไม่ยังหดยังกลัวมึงเลย
โชคดีหนูเกิดมาสวย
เดี๋ยวร้องก่อนเซ่
ร้องเหรอ สาวน้อย
สาวน้อย สาวน้อยคุณนะแก่กับแม่ผมอีกนะสาวน้อย
วันนี้หนูเป็นนางเอก
ใกล้ๆไม่
เป็นนางเอกวันนี้หนูเป็นนางเอก
อ๋อเป็นนางเอกนะจ๊ะ
สาวน้อยตะเภาทองนั่งอยู่บ้าน
นี่โหดยกเมืองนะ
คุณก็ฟังเอาเรื่องสิ
ฮะ
ฟังตามเรื่องสิ
อย่างนั้นเหรอ
เป็นใครเหรอ
คนดูครับ
คนดูทำไมไม่นั่งดูอ่ะ
นั่งก็ได้ครับ
ยืนเดี๋ยวหน้ามืดนะ
ครับหน้ามืดเพราะไฟส่องแล้วครับ
ไม่ใช่หรอก
ทำไมฮะ
ลิเกใจร้อน
อ๋อ
สาวน้อยตะเภาทองนั่งอยู่บ้าน มันแสนลำ
นี่ แกล้งให้ย่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งหรอก
หน้าตาแกล้งย่นเหรอ
หนู คำก็ย่นสองคำก็ย่น
ทำไมล่ะ
หนูกบดานมากเกินไปหลายคืน
อ๋อ
หนูไม่ได้โผล่มามันเลยย่นไปเลย
อ๋ออย่างนั้นเหรอถามจริงๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนเหรอ
ก็คนนะเซ่
อ้าวนึกว่าตุ๊กแก
ตายตายดูสิ
ทำไม
หาว่าหนูเป็นตุ๊กแก ตุ๊กแกน่ะใบหน้ามันมาเหมือนหนู
อ๋ออย่างนั้นเหรออ้าว
สาวน้อย หนูว่าหนูไม่ต้องร้องดีมาก
ลองสักหน่อยนะลองสักหน่อย
สาวน้อยตะเภาทองนั่งอยู่บ้าน มันแสนรำคาญดวงจิต ทุกวันคืนเฝ้าแต่คิด ในดวงจิตน่ะมองไม่ เพราะความสวย ของหนู เลยมีผู้ชาย
อะ กูว่ามึงคุยดีกว่าวะมึงพูดดีกว่าไม่ต้องร้องก็ได้
ผู้ชายมาจีบหลายเมีย
ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่อะสิ
แม่
หนูเกิดมาสวย
จ้า
ไม่ดัง
ไม่เป็นไรใกล้ๆนะถือเลยถือเลยถือไว้เลยถือไว้เลย
โชคดีที่หนูเกิดมาสวย
จ้า
หนูมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่ไม่สวย คุณพ่อเลยใช้ให้ไปทำงานใหญ่เลย
อ๋อ ใช่ใช่ไม่ใช่ไซ
เลยใช้ให้ไปขายของขายข้าวขายของไปจ่ายตลาด
เนี่ย อย่างนั้นเหรอ
ใช่อะสิ
อ๋อ
ตอนนี้น้องสาวฉันไปตลาดยังไม่มาหรอก
มีน้องสาวอีกเหรอ
ใช่อะสิ
น้องสาวสวยขนาดไหนจ๊ะ
เขาสวยสู้หนูไม่ได้
ขนาดนั้นนะ
คุณพ่อคุณแม่เลยให้น้องสาวว่าทำงานอย่างเดียว
อ๋อครับ
หนูเกิดมาโชคดีที่เกิดมาสวย
จ้าจ้า
หนูเลยไม่ได้ทำงานอะไรเลย
อ๋ออยู่ก็เย่าเฝ้าก็เรือน
จ้าป่านนี้น้องสาวฉันไปจ่ายตลาดกลับมาแล้วยังก็ไม่รู้สิ
อ๋อ นั่นน่ะสิน้องสาวอ๋อไปจ่ายตลาด
น้องสาวฉันไม่สวยหรอก
คุณพ่อคุณแม่รักเธอมาก
รักหนูมาก
อ๋อ
ก็เพราะว่า
เธอเป็นน้องหรือเป็นพี่ล่ะ
หนูเป็นพี่เขา
เป็นพี่เหรอ
แต่อย่าลืมว่าหนูสวยกว่าเขา
จ้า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 
คุณพ่อคุณแม่เลยให้น้องสาวทำงานอย่างเดียว
ทำไมไม่ดึงหน้ามามั่งล่ะ
เขาอยากไม่ดึงอย่างหนูนี่ น้องเขาไม่ดึงอย่างหนูนี่
อ๋อนี่ดึงแล้วใช่ไหม
หนูดึงแล้ว
อ๋อดึงแล้วยังย่นอย่างนี้เหรอ
หนูสวย
เออ
หนูสวย
สวย <laughs>
<laughs> ป่านนี้น้องไปตลาดมาหรือยังก็ไม่รู้สิ
เดี๋ยวคงจะมามึง
นั่นน่ะสิหนูก็กลุ้มใจเหลือเกินทุกวันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่แต่บ้าน และให้หนูใช้เงินอย่างเดียว ตายตายพอพูดก็มาถึงเลยน้อง
ครับ
นั่งก่อนสิ
นั่งสิน้อง
ทำไมเก้าอี้มีน้อยจังเลยที่เนี่ย
นั่งเก้าอี้นี่ก็ได้
แล้วลงยืนไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไป
อย่าขยับแรงพี่
หน้ายืนได้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวน้ำเหลืองไหล
โอ้
สวัสดีค่ะใครครับพี่
เขามาสมเราค่ะ
อ๋อ มานั่งมายืนทางนี้สิ
จ้าจ้าจ้าดึงข้างนี้ก็ได้
ไปขายของมาจ้ะ
อ๋อไปขายของมา
ไปขายของอุ้ยวันนี้ขายดี
ขอโทษ
อะไรคะ
<laughs> หน้าไปตกกระป๋องแป้งที่ไหนมาล่ะ
คณะนี้ลืมเอาชุดแต่งหน้ามาค่ะ
<laughs> โอ
เป็นยังไง้น้องอยากเกิดมาไม่สวย
นี่ เดี๋ยว
อะไรคะ
อ๋อต้มหูนี่ไปเอาเมียของคนไหนมาล่ะ
ปากหมาอีกแล้วเข้ามาทั้งชุดแหละ
อย่างนั้นเหรอนึกว่าของเมียคนไหน
เป็นไงน้อง
อะไรคะ วันนี้ขายของเหลืออย่างเดียวก็จะหมดแล้ว
ตายตายเลยวันนี้ทำไมขายดีจังอะ
ขายดีซื้อหน่อยไหมคะ
โอ้มีอะไรจ๊ะ
ถั่วค่ะ
ถั่วเหรอ ไม่มีตังค์วันนี้ไม่มีตังค์จ้ะ
เอาหน้าให้ถั่วกินฟรี
ฮะ
กินฟรีค่ะ
กินฟรีเหรอโอ้ยรอตั้งนานแล้วอยากจะกินฟรีหมดตังค์เลยไปเที่ยวมาจนหมดไปเที่ยวดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่จนไม่มีเงินจะมาเที่ยวแล้วครับ
ถั่วกินฟรีค่ะ ก็ไปกินทำไมละของที่นี่แพงทั้งนั้นเลย
ไม่แพงไม่แพงอีกสันดานสันดานสันดาน
เจ็บไหมน้อง
ดูเขามาตบพี่
โถไม่น่าเลยน่าจะตบหนูแทน
ถั่ว
ไม่เสียตังค์นะจ๊ะ
ไม่เสีย
ครับครับครับ
กินถั่วนะ
กินถั่วจ้ะ
ไม่เสียตังค์ให้กินฟรี
ครับครับครับ
น้องอย่าใจง่ายกับผู้ชายนะ
รับรองแม้ตามธรรมดาการค้าขายนะคุณพี่จะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกันบ้าง
ยิ่งผู้ชายสมัยนี้เราไว้ใจไม่ได้เลย
นี่ ให้กินถั่วนะทำถุงแตก10 บาท ให้กินแต่ถั่วไม่ได้ให้แดกถุง10 บาท
อะไร ก็กินถั่วไง
แล้วทำไมยางเขามีแกะทำไมไม่แกะล่ะเสือกทำถุงแตกเจ้าถุงกลับบ้าน
ถั่วเขาไม่ได้ขายนี่
ให้เขาไปให้ถั่วกินทำถุงแตกค่าถุง10 บาท
ค่าถุง10 บาท
เร็วๆ
ไม่ให้
มึงจะให้ไหมเพชร นะ หายเปล่า
น้องใจเย็นๆน้อง
หายเปล่า
ใจเย็นๆน้อง ลุกขึ้นลุกขึ้นลุง
อะไรมึงโหดขนาดนี้เลยเด่น
ละครเรื่องอะไร
โหดยกเมือง
10 บาท
ก็ให้
ไม่มีอ่ะ
กูบอกเลยถั่วกินฟรีพ่อถุงให้มึงเหรอฮะ
ไอ
ก็ให้เขาไปสิ
เด่น
นั่ง
กูแก่กับมึงนะ
แกไม่สำคัญนะบนเวทีได้ยินหรือเปล่า เอามา
อย่าทำเขาน้องอย่าทำเขาน้องอย่าทำเขาสิ
มึงอะหนักกับกูมึงอะ
แล้ว
ลุกขึ้น
ตกลงค่ะ
ขายของชอบใช้กำลังไอ้นี่ กินกูไม่ได้มา ได้มาฟรีๆนะแต่เลี้ยงอะขายกูถุงก็20ในจาน60
อะไรเสียเลี้ยงเหรอ
อ่ะ
เขาเป็นคนใจบุญนะ
มึง ใจบุญมึงใจบุญเอามาก่อน10 บาท บอกค่าถุงพลาสติกจะให้เปล่า
ยิ่งไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเลยนะจำไว้นะวันนี้รู้เปล่า
มาที่นี่ทั้งวันนะได้100 200
จ่ายไป
แล้ว
มัน
ละครเรื่อง ดูมันทำไอ้
เอา
น้องอย่าปัดถั่วทิ้งสิเก็บไว้สิ
กินเป๊ปซี่ไหม ฟรี ฟรี
กูรู้มุกมึง
กินถั่วแล้วไม่ล้างคอเหรอ
กินหรือเปล่าเป๊ปซี่
ตาบ้า
ฟรี
ฟรีใช่ไหม
ฟรี
ดี ฟรีแน่นะ
เสือ
นะ
เอาขวดพูดมันจะดังเหรอ
ฟรีเหรอ
ฟรี
ฟรี
<laughs> ตกลง อ้าว เราจะกินยังไงไม่เปิดฝา
เปิดให้ก็ได้
ดีมากขอบคุณมากครับ เป็นคนใจดีนะ
ยุ่งนัก
ใจดีสิน้องหนูว่าใจดี
เป็นคนใจบุญโอ้ยไม่มี
ใจบุญด้วย
อ้าวค่าเปิด10 บาท
เขาไม่ได้คิด
ฟันกูนะฟันกูนะไอ้เพชร
นี่
มึงก็กลิ้งเร็วนะ10 บาท
อะไรกูไม่ได้ปลอม
ค่าเปิด
ห้ามเปิดอีกนะ
เร็ว ไอ้แกจัดการ
เดี๋ยวก่อน
จ่ายเขาไปเถอะ
นี่เรื่องโหดนะ
โหดยกเมืองผมรู้แล้วครับก็เดี๋ยวอะไรล่ะ
จ่ายเขาไปเถอะ
ค่าเปิด10 บาท
อะไรกันนิดเดียวอ่ะ
ก็10 บาท
ขอกินหน่อยได้ไหม
ได้
20
เป็นไง <laughs> เมื่อกี้ถั่วมาทีละ ไม่มีทาง <laughs> ตายผีสงน้ำ
ยกก็ยกไม่ขึ้นจะตีเขาสักหน่อยก็ตีไม่ขึ้น
เร็วจ่ายมา
ตกลง ครับอีก10 บาท มึงจำนะมึงเอากูไป10แล้วนะ ครับ
เย็นไหมเมื่อกี้เป๊ปซี่อ่ะ
เย็นครับ
อ้าว
มันไม่ได้เย็นหรอก
เอาน้ำแข็งไหม น้ำแข็งฟรี
ไม่
ให้กินฟรี แล้วแบมือ
เดี๋ยวอีก10กูรู้
เธอก็รู้อยู่แล้วว่าน้องสาวหนูใจดีแค่ไหนก็กินสิ
บอกก็ฟรีก็ฟรีสิ นั่งก่อนพี่ยืน
ครับครับครับ
เอาเปล่า
10 บาท
จุ้งฟรี
เสียเงินเปล่า
ไม่เสีย
แน่นอน
น้ำแข็ง
เอา
อ้าว
อะไร
น้ำแข็งไงฟรี
แล้วกูจะกินยังไง
แล้วแต่มึงที่เอาแก้วมา10 บาท
<laughs> กูกินอย่างนี้ก็ได้
กลัวเสียตังค์ ไอ้เพชรนะมึงหันไปทางอื่นนะหันไปทางแขกเขาโน่น
อย่าหันมาทางหนูนะทีนี้หนูเอาบ้างนะเอา
<laughs> เกิน ไอ้นี่เล่นจริงๆอะเกิน เกิน
ก็กลืนนะแต่
<laughs> ไอ้นี่ไอ้เพชร บอกแล้วว่าเรื่องโหด
อ๋อมึงช่วยกันนะเนี่ย ฮะ
ก็อยากไม่จ่ายเขานี่
อ้าวเล่นตามสบาย
จะร้องละ จะฟังใช่ไหม แต่เวลาหนูร้องหนูบอกกับพี่ตรงๆนะเวลาร้องแล้วมันจะติดอ่าง
อ๋ออย่างนั้นนะครับอ้าว
ไปยืนทางโน้นไปยืนทางโน้น
ครับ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 
สวัสดีค่ะพี่นัทนัท นัทนัทน้องเนี่ย
อ่า
มาฟังผม ร้องกันสักหน่อย ถึงเสียง จะไม่อร่อยคุณนะ
น้อง
ครับ
เวลาหนูติดนี่ช่วยตบให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
นะจะได้ร้องห้องคล่องจะได้ออก action ได้
ครับครับครับบอกผมก็แล้วกันครับ
สวัสดีค่ะพี่นะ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 โอ้น้องอะ
เจ็บไหมน้อง
มาฟังหนู ละละละ ร้องกันสักหน่อยชักอื้อแล้วอ่ะ ถึงเสียงจะไม่อะไรให้มึง
ก็พี่จะช่วยไง
ไม่ต้องให้คุณนานี่
เหรอ
ถึงเสียงจะไม่อะไรละลอยมาฟังกันหน่อยนะพี่นะนะนะ น้อง ไม่ติดแล้วมึงไม่ต้องตบอะ เริ่มชาแล้ว
ตาย
น้องเอาแป้งจงคอยลูบ กูไม่ได้ติดในเพชร
เออไอเด่นก็มึงบอกกูตบนะ
ละครเรื่องอะไร
เรื่องโหดยกเมือง
โหดยกเมืองใช่ไหม ใช่เปล่าเวลาดูหัดหัวเราะบ้าง
ไอ้นี่ช่วยเหลือเกินนะ ช่วยเหลือเกินโหดยกเมือง
เร็วๆหน่อยคนเขารอกูไอ้
<laughs> ดูสิคุณพี่
ก็ใช่
เราไปอาบน้ำกันไหม
ก็ใช่อะสิ
เนื้อตัวเราเลอะเทอะสกปรกไปแล้วเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ก็ซักร้อนรุ่มอยู่แล้ว
ไอตัวนี้มาจากไหนครับ
พระเอกของเรื่อง
พระเอกเหรอครับอ๋อรอนานไม่ได้ยั่ว
พระเอก ชัว
อ๋อครับ
และชักชวนให้พี่ชายและชักชวนให้พี่
พี่สาวเซ่
และชักชวนให้พี่ยาเอ้ยพี่ยาพากันไปเรารีบไปกันสองลา
ตายตาย
กันสองคน
รำสวยๆหน่อย รำหน่อยรำ ไอ้นี่อารวาสเหลือเกินนะ <laughs>
ลืมว่ะ โอ๊ย เสียงดังก๊อก
<laughs> ออกมาลืมหัวแล้วครับ
ลืม
ผมใส่ให้ค่อยๆครับ
คุณเป็นคนดี
ครับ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 
ระหว่างแซมยุรนันท์กับตัวผมนั้นใครหลอง ระหว่างแซมยุรนันท์ ตัวผมนั้นใครหลอ ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเนี่ย บัง <laughs> ดูทางนี้
อะไรครับ
ดูลิเกเขามาเล่นให้ดูละครเขามาเล่นให้ดูเสือกไปดูอะไรทางนั้นยังติดใจอีสองพี่น้องอีนี่เกอ
ไม่ติดใจโต๊ะนี่อังกีนันมาทางโต๊ะ
ก็เดี๋ยวดูทางนี้ก่อน
ต้องดูนี้ก่อนนะครับ
ดูก่อนสิ
ครับครับ
มาโธ เจ้าชาละวัน ตัวดำ มันอยู่ ไอ้ชา ผมเขินน่ะ ผมเขินพี่อย่าดูมาก
ทำไมครับ
ยิ้มด้วยไม่ใช่ดูอย่างเดียว
อ๋อให้ยิ้มด้วยแหละครับ
จะได้ร้องให้ฟังเพราะ
อ๋อครับครับครับได้ครับครับ
ฝากใส่ไว้หน่อย
ครับ
โอ้โห เอาไม้คาบแล้ววิ่งไปตรงนู้นเดี๋ยวเฟี้ยงไปแล้วไปคาบมาให้หน่อย
กูไม่ใช่หมานะ
แล้ว งั้นฝากเอาไว้อย่างงี้นะ
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ตามสบายเลย
ดูนะฮะ
ครับยิ้ม
ช่วยดูยิ้มด้วยนะครับ
ครับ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 
ไหนดูยิ้มสิยิ้ม ดูนะครับ
ครับครับ
มือ เออ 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 ชาละวัน ไอชา จะยิ้มให้นะครับมากขนาดนั้น โอ้โหคุณนะฮะอย่างนี้ตัวแสดงเขินหมดนะครับ
ก็ไม่รู้คุณบอกผมยิ้มผมก็ยิ้มให้แล้วล่ะครับ
คุณก็ดูไปยิ้มอันไหนชอบก็ตบไม้ตบมืออันไหนไม่ถูกก็ช่วยขัดไม่ใช่ยิ้ม
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไอชาละวันตัวดำ มันอยู่ในถ้ำตัวเดียว ขออภัยฮะ
ทำไมครับ
ลืมดาบ
แต่อ๋อ
ไม่ค่อยพอใจคนดูเท่าไหร่ คุณรู้จักคณะดีกับเชิญยิ้มไหม
ครับครับครับรู้จักครับ
ไอชาละวันตัวดำมันอยู่ในถ้ำตัวเดียว แล้วมันเงียบเหงาไหม มันเงียบเหงาไหมช่วยกระทุ้งกระเทิงมั่งสิ
อ๋อครับครับ
ไอชาละวันตัวดำ มันอยู่ในถ้ำตัวเดียว
แก้ว
ตัวมันสีเขียวเขียว
แก้ว
มันอยู่ตัวเดียวในถ้ำ แจ๋วเบาๆแจ๋ว
แก้ว
แจ๋ว
แก้วอ๋อดังไม่ได้เหรอครับ
ดังไปผมโรคหัวใจ
อ๋อครับครับ
แจ๋วไอชาละวันตัวดำมันอยู่ในถ้ำตัวเดียว
แก้ว แก้ว
ตัวมันสีเขียวเขียว
แก้ว
แจ๋วแจ๋ว มันอยู่ตัวเดียวในถ้ำไม่ว่าตัวดำตัวเขียว
แก้ว แก้ว
มันก็ต้องเยี่ยวเหมือนกัน เบาๆอย่างนี้ถึงจะร้องออก เราเองชาละวัน
ชื่ออะไรนะ
ชาละวัน
ไอ้เด้อกูจำได้ <laughs> ไอ้ไฟเนี่ยโอ้ยไอ้นี่ก็เลิกล้มคณะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หาเกาะเด็กพี่ขอเค้กกินนะก่อน
<laughs> ไม่ต้องมึงอย่าไปยุ่งเขางานวันเกิดของเด็กเขา
โธ่ผมช่วยฉลองพี่ขอสักก้อนก้อนนี้ ไอ้เคมันอยู่ในถ้ำก็หิว
ฮะ โอ้ไม่เคยกินอ๋อเออ
เราจำเรา
ไอ้น้ำตา
เอาแล้วคนละหน่อยนะ
มา
เราคือว่าอยู่ในถ้ำ
ไม่เคย
ต้องขึ้นเมืองบนหาเนื้อคนกิน
ใช่ ใช่ใช่
ก็งานก็เขาก็
มันเกิด
ใจได้แล้ว เราเอง เช็ดให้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  เช็ดให้เช็ดให้โอเคใช้ได้แล้ว นี่ขี้มูกออก ตกกระปรกที่หายคนแก่เล่นเนี่ย ขี้มูกออก จำเราจะอยู่ในถ้ำไม่ได้คืนอยู่ต้องฆ่าแต่คนนี้ตายแน่ จำเราจะออกไป เราจะต้องขึ้นไปเมืองบนเพื่อจะไปหาอะไรกินสักหน่อยเห็นจะดีเป็นแน่แท้ คิดเสร็จนะสำเร็จพัน จะไปละ คิดเสร็จนะ
เดี๋ยวมึงทำกูว่ายังไง
เดี๋ยวขอกระดาษขอกระดาษ
ขอดันหน่อย ให้เจอ
แหมพี่เพชรขออภัยเพราะผม
ไม่เป็นไรไม่เป็น เออแจ๋วแจ๋ว
จะได้แล้วดูกระจกสิเห็นไหมเห็นไหม จำเรา ดูกระจกแม่อ้าวดูนี่ ดู เป็นไงเห็นป่ะเรียบร้อยแล้วไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
จำเราฮะขึ้นเมืองบนเฮ้ย
เดี๋ยวเช็ดให้หมดก่อน
ไม่ยุ่งจริงๆก็เช็ดแล้ว
เช็ดเสร็จ แจ๋วแจ๋ว
ปาก คิดเสร็จนะสำเร็จพันนะ เอ่ยขึ้นเมืองบน ขึ้นไปแค่คน คนเดียวรออยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ